بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ เรา ได้เป็นบ่าวผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่ง เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุด ในชีวิตของโลกดุนยานี้ สิ่งนี้จึงต้องเป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาจะต้องหวงแหน แล้วก็ยึดมั่น หนักแน่นอยู่กับสิ่งนี้ให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ แม้ว่าชีวิตของเรา จะลำบาก แต่เราต้องภูมิใจนะ ว่าละหมาดของเราครบ5เวลา เรายังมีการซิกรุลลอฮ์ เรายังมีการอ่านอัลกุรอาน เรายังมีการฟังศาสนาทำความเข้าใจเรียนรู้ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แม้ว่าชีวิตจะลำบาก แน่นอนอย่างยิ่ง ก็จะต้องให้กำลังใจแก่ผู้ศรัทธาว่าชีวิตฉันลำบากฉันยากจนแต่ความดีของฉันเต็มเปี่ยม ความดีของฉันไม่บกพร่อง นี่คือสิ่งที่ผู้ศรัทธาจะต้องภาคภูมิใจให้มากที่สุด นี่แหละคือวิถีชีวิตของผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้จะมาพูดคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่อง คำสั่งเสีย พอพูดถึงคำสั่งเสียก็แปลว่า ชีวิตของเราเนี่ย ก็จะต้องพบกับจุดจบ ที่เรียกว่าความตาย เมื่อความตายมาเกิดขึ้นกับชีวิตของเราแล้วยังไงก็ตามแต่ เราต้องจากโลกดุนยานี้ไป ไปอยู่ในอาลัมบัรซัค เป็นโลกบัรซัคที่กั้นระหว่างดุนยากับอาคิเราะห์ อยู่ในอาลัมบัรซัคเรื่อยไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ ทีนี้ ในขณะที่เราอยู่ในโลกดุนยาเนี่ย บางทีมันมีอะไรอะไรหลายอย่างที่เราค้างค้างเอาไว้ เช่นภาระทางหนี้สิน เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินของเรา ที่เราอยากจะให้ มีส่วนบางส่วน ไปบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์ ต้องการจะทำวะกัฟเรื่องนั้นเรื่องนี้ ต้องมีคำสั่งเสียระบุเอาไว้ให้ชัดเจน อย่าปล่อยนะพี่น้องครับอย่าปล่อยให้ ทรัพย์สินของเราถูกจัดการกันเอง โดยบรรดาทายาท และโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาทายาทที่ ไม่เข้าใจศาสนาไม่รู้ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้อันตรายอย่างมาก ภาระทั้งหนี้สินเรื่องของมรดก เรื่องที่อยากจะให้ทายาทนั้นจัดการกับศพของเราเองตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สิ่งนี้ถือว่าผู้ศรัทธาควรอย่างยิ่งที่จะต้องเอาใจใส่ เดี๋ยวจะบอกกับพี่น้องนะครับว่า เราควรที่จะเขียนคำสั่งเสีย ก่อนที่จะตายอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะผู้ที่กำลังฟังรายการหรือชมรายการอยู่ในขณะนี้ เป็นบุคคลที่เรียกว่าไม้ใกล้ฝั่งกันเยอะ อายุ50อัพ60อัพ50ไปแล้ว60ไปแล้วเนี่ย ก็คิดเนี่ยอยากที่จะได้คุณงามความดีเยอะๆอยากจะตายไปแล้วได้ผลตอบแทนที่เรียกว่าผลบุญเนี่ยเยอะๆทุกคนอยากจะได้อย่างนั้นและท้ายที่สุดทุกคนอยากจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทีนี้ ก็มีสิ่งหนึ่งสิ่งนี้แหละที่เรียกว่าคำสั่งเสียเนี่ย เราเขียนเอาไว้ คำสั่งเสียที่เรากำชับเอาไว้ เราได้รับผลบุญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยเพียงใด อะไรที่เป็นความดีที่เราจะได้รับในการเขียนคำสั่งเสียในเรื่องดีๆ และเดี๋ยวผมจะบอกกับพี่น้องนะครับว่า เราในฐานะที่เป็นผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรา จะเขียนคำสั่งเสียอย่างไรก่อนที่ชีวิตของเราจะจากโลกดุนยานี้ไป ดูหะดีษก่อน เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอิบนุมาญะห์ <coughs> อันจาบิรอิบนุอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันมาตะอะลาวะซียะติน มาตะอะลาซะบีลิน วะซุนนะติน วะมาตะอะลาตุกอวะชะฮาดะติน วะมาตะมัฆฟูรันละฮู หะดีษบทนี้พี่น้องฟังแล้ว ขอให้พี่น้องได้ปฏิบัติตามซะ อย่างน้อยๆเขียนคำสั่งเสียเอาไว้สักข้อหนึ่ง เดี๋ยวจะบอกว่าพี่น้องควรเขียนคำสั่งเสียอย่างไรอย่างน้อยที่สุดไม่มีมรดกก็ควรที่จะเขียนคำสั่งเสียดีๆเอาไว้ ให้แก่บรรดาเครือญาติให้แก่บรรดาทายาทที่จะได้ปฏิบัติตามคำสั่งเสียของเรา ในฐานะที่เป็นเครือญาติในฐานะที่เป็นญาติผู้ใหญ่ของพวกเขา ท่านญาบิรอิบนุอับดุลลาห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอย่างนี้บุคคลใดก็ตามแต่ที่ตาย ในสภาพที่ได้เขียนคำสั่งเสียเอาไว้ ในภาระต่างๆเกี่ยวกับทรัพย์สินเกี่ยวกับหนี้สินเกี่ยวกับการปฏิบัติคุณงามความดี เขียนคำสั่งเสียเอาไว้ ท่านนบีบอกว่าแน่นอนเขาได้ตายในแนวทางของอัลลอฮ์ซะบีลิลลาห์ ตายในหนทางของอัลลอฮ์ ถือว่าเป็นการตายดี และตาย อยู่บนซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และได้ตายในลักษณะของผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ แล้วก็ให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง สุดท้าย ตายในสภาพที่ได้รับมักฟูรันละฮูได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมาย ท่านพี่น้องครับ แค่เขียนคำสั่งเสีย ในเรื่องดีๆแค่เนี้ย พี่น้องหมดความสามารถเหรอ ผมว่าเราไม่หมดความสามารถหรอกนะพี่น้อง เรามีความสามารถ ที่จะเขียนคำสั่งเสียอะไรอะไรดีๆเอาไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหะดีษบทนี้นี่นะบอกว่าใครเขียนคำสั่งเสียดีๆเอาไว้ เกี่ยวกับภาระทางหนี้สินเกี่ยวกับทรัพย์สินเกี่ยวกับการทำความดีเกี่ยวกับการยำเกรงต่ออัลลอฮ์คนพวกนี้นะครับคนพวกนี้นะได้รับความประเสริฐทั้งหมด4ประการด้วยกันในหะดีษนี้ได้บอกเอาไว้ 1. เขาตายในลักษณะที่ซะบีลิลลาห์ ตายในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือว่าตายดี 2. เขาตายในลักษณะที่อยู่บนซุนนะห์ของท่านนบี ตายตามซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม 3. เขาตายในลักษณะที่เปล่งวาจา เทียบสถานะนะครับอาลาชะฮาดะห์นี่หมายความว่าตาย ในลักษณะที่ เหมือนกับผู้ที่เปล่งวาจาออกมาให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ว่าลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ แล้วก็เขาก็ตายในลักษณะที่มักฟูรันละฮูได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมาย ท่านพี่น้องครับ สามสิ่งต่อไปนี้นะ พี่น้องควรที่จะเขียนคำสั่งเสียเอาไว้ สามเรื่องอยากที่จะให้พี่น้องนะเขียนสามเรื่องคำสั่งเสีย เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเลย แล้วก็มีพยาน ได้รับรู้เอาไว้ แล้วก็เรียกทายาททั้งหมด มานะครับเพื่อที่จะรับทราบคำสั่งเสียของเรา เบื้องหลังจากการตายไปแล้ว ข้าพเจ้าขอสั่งเสีย ทายาททุกคนนะครับว่าหนึ่ง เรื่องหนี้สินเนี่ยมีอะไรบ้าง เรื่องหนี้สิน เรื่องหนี้สินของข้าพเจ้า ขอให้บรรดาทายาทร่วมกันรับผิดชอบด้วย ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตอบแทนคุณงามความดีกับผู้ที่ทำหน้าที่ตรงนี้ อย่างเนี้ยต้องเขียนคำสั่งเสียเอาไว้ หรือมีหนี้สิน บางส่วน แต่ทรัพย์บางส่วนก็จะงอกขึ้นมาแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือน ต้องเขียนคำสั่งเสียให้ใครสักคนหนึ่ง ทำหน้าที่เอาผลประโยชน์ตรงนั้นเนี่ยไปใช้หนี้ใช้สินคืนให้แก่เจ้าหนี้ให้หมดสิ้น นะข้อที่หนึ่งถ้ามีภาระทางหนี้สินต้องเขียนคำสั่งเสียเอาไว้ให้ชัดเจนว่าใครเป็นคนรับผิดชอบเอาทรัพย์สินจากส่วนไหนเอามาใช้หนี้สิน นะครับ ข้อที่สองนี่ อยากจะให้พี่น้องได้เขียนคำสั่งเสียถ้ามีมรดกนะ ถ้ามีทรัพย์สิน ขอให้พี่น้องได้เขียนคำสั่งเสียสักข้อหนึ่งว่า ทรัพย์สินของฉัน จำนวน 3,000 บาทเมื่อฉันตายไปแล้วขอให้ทายาทได้เอาจากนั้นน่ะ 3,000 บาทจากกองมรดก 5,000 บาทจากกองมรดก 10,000 บาทจากกองมรดกเอาไปบริจาคให้แก่เด็กกำพร้า เอาไปบริจาคให้แก่บรรดาคนยากคนจน เอาไปบริจาคให้แก่กิจการสาธารณกุศลที่มัสยิด พอเขียนคำสั่งเสียแบบนี้แล้วเนี่ยพี่น้อง แม้ว่าทายาท จะไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเสียเราได้ผลบุญเสมือนได้บริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ 10,000 บาท ถ้าบริจาคหรือเขียนคำสั่งเสียว่า สมมุติว่าทรัพย์สินอาจจะมีมากขึ้นสักนิดนึง เขียนคำสั่งเสียให้แก่ลูกหลานให้แก่บรรดาทายาทเลยนะว่าทรัพย์สินของฉัน 100,000 บาท ขอให้บรรดาทายาท ที่มีสิทธิ์รับมรดกทั้งหลายเอาจากกองมรดก ของข้าพเจ้า เอาไปบริจาคให้แก่มัสยิด เพื่อกิจการของมัสยิด หรือไปซื้อที่วะกัฟ หรือเอาไปให้เด็กกำพร้า หรือเอาไปเป็นทุนการศึกษาของนักเรียนที่เรียนศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเขียนคำสั่งเสียเอาไว้ ให้แก่บรรดาทายาทให้ทำอย่างนี้แต่ต่อมาบรรดาทายาทนี่พี่น้อง รวมหัวกัน พอรวมหัวกันแล้ว ไม่ยอมที่จะทำตามคำสั่งเสียของผู้ตาย ผู้ตายได้รับผลบุญเทียบเท่ากับการบริจาคเงินไป 100,000 บาท เพราะอะไรเพราะเขาตั้งใจไว้แล้วได้เขียนคำสั่งเสียไว้แล้วแปลว่ายินยอมแล้วที่จะให้มีการนำเอาทรัพย์สินของเขาไปบริจาค 100,000 บาทฟีซาบีลิลละห์ไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขียนเอาไว้เลยพี่น้อง ถ้าหากว่าทายาทคนใดช่อฉน ถ้าทายาทคนใดไม่รับผิดชอบในเรื่องนี้หรือทั้งกลุ่ม10คน5คน8คนที่เป็นทายาทรวมหัวกันแล้วก็ไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งเสียของเรา เราได้รับผลบุญเต็มๆนะอัลลอฮ์ส่วนความรับผิดชอบต่างๆบาปต่างๆทั้งหมด อัลลอฮ์จะเอาโทษแก่บรรดาทายาททุกคน เห็นไหมประโยชน์ของการเขียนคำสั่งเสีย เราไม่รู้หรอกพี่น้อง ตายไปแล้วเนี่ยใครแหละที่เป็นลูกเป็นหลานที่จะบริจาคทำซอดาเกาะห์ แทนให้แก่เราเนี่ยใครจะทำถ้าเขียนคำสั่งเสียเอาไว้เราได้เต็มๆแม้ว่าบรรดาทายาท จะเป็นผู้ที่ไม่สนใจต่อคำสั่งเสียของเราก็ตาม นี่แหละให้พี่น้องทำเอาไว้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับวันนี้เราเรียนในเรื่องที่เป็นประโยชน์กับเราหลังจากชีวิตได้ตายจากโลกดุนยานี้ไปแล้วนะพี่น้องครับ ข้อที่3นี่อยากจะให้พี่น้องเขียนคำสั่งเสียอย่างนี้ เขียนคำสั่งเสียเหมือนดังที่บรรดาซอฮาบะห์ เขาเขียนคำสั่งเสีย เขียนเรื่องอะไรครับพี่น้อง <coughs> เขียนเรื่องนี้ ขอให้ ทายาทของข้าพเจ้าทุกคน ได้ปฏิบัติต่อมัยยัตของฉัน <coughs> ได้ปฏิบัติต่อศพของฉันตามซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ปฏิบัติ จัดการเกี่ยวกับศพตามซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำอย่างไรครับพี่น้อง ทำอย่างนี้ ก็จะต้องไปดูซิว่าท่านนบีเนี่ยสอนให้อาบน้ำมัยยัตอย่างไร สอนให้กะฟันหรือห่อศพอย่างไร ละหมาดอย่างไรแล้วก็ฝังอย่างไร หลังจากฝังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำอย่างไรท่านนบีทำอย่างไร มีการกล่าวดุอาตัสบีฮ์พอแล้วหลังจากนั้นไม่มีแล้วพิธีกรรมต่างๆเลี้ยงอาหารอะไรกัน เวลาเราตายไปแล้วแล้วเราเขียนคำสั่งเสียตรงนี้ว่าให้ทายาททุกคนปฏิบัติต่อศพของฉัน ไม่ว่าจะอาบน้ำก็ฟันละหมาดฝังแล้วก็หลุมศพทำยังไง ให้ทำตามซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตรงนี้มีบรรดาซอฮาบะห์เขาทำกันแล้วแบบนี้ ผมจึงอยากให้พี่น้องเนี่ยเขียนคำสั่งเสียตรงนี้เอาไว้ แล้วถ้าหากว่าเราเขียนคำสั่งเสียตรงนี้เอาไว้แล้วทายาทไม่ปฏิบัติตามเราได้รับผลบุญเต็มๆเหมือนกับว่าศพของเรา ถูกจัดการตามซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรื่องของคำสั่งเสียอินชาอัลลอฮ์คงจะได้นำเอามาบอกกับพี่น้องอีก วันนี้ฝากกับพี่น้องเอาไว้นะครับว่าควรที่จะเอาใจใส่ต่อการเขียนคำสั่งเสีย ในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งคนที่เขียนคำสั่งเสียเอาไว้ แล้วก็เพื่อที่จะให้ทายาทได้ปฏิบัติ ตายในหนทางของอัลลอฮ์ตายบนซุนนะห์ของท่านนบีตายในลักษณะที่มักฟูรันละฮู ได้รับการอภัยโทษ จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอให้ผู้ศรัทธาที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ทุกท่านนะครับเอาใจใส่ในเรื่องนี้ด้วยนะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์